โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Brotato นะครับผม อันนี้จริงๆก็ลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าการเล่นเกมนี้มันเป็นยังไง แล้วมันสนุกยังไง <laughs> ถึงทำให้เราหายไปจากช่องนะครับ ได้เป็นสิบสิบวันเลย ก็คือมีเล่นเกมนี้แล้วก็ทดลองหลายเกมมากนะครับ ก็เตรียมแหละว่าจะแบบเออจะผันตัวมาแบบรีวิวเกมหลากหลายรูปแบบ แล้วก็จะเล่นเกมที่แบบเป็นเกมแนวอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเกมของ Brotato กันว่าเป็นยังไง เกมนี้โหลดได้ใน Steam นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description โอเค ไป ตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครทั้งหมดนะ ที่เกม Brotato มีนะครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบห้า ตัวด้วยกันนะครับ เป็นนี่พวกนี้เลยนะครับ แต่ละตัวก็จะมี status ที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละตัวละครนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเล่นในรูปแบบที่ค่อนข้างเล่นง่ายคือการเล่นปืน เกมนี้อาวุธแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณ สาม ระยะนะครับ มีระยะไกล ระยะกลาง แล้วก็ระยะใกล้มากนะครับผม แล้วก็ damage ก็แบ่งออกเป็นการโจมตีแบบตีใกล้นะครับผม ตีไกลนะครับ แล้วก็โจมตีเวทมนต์ element นะ โดยอาวุธแต่ละประเภทก็มีค่าโจมตีแตกต่างกันตามที่พูดไปเมื่อกี้เลย เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่น SMG แล้วกันนะ เป็นปืน นี่ เราจะ only SMG เลยนะทุกคน ซื้อ เอ่อ เลือกแค่ปืน SMG เท่านั้นนะครับ โดยพื้นฐานเกมนี้นะครับผมเป็นการต่อสู้แบบ wave นะ มีทั้งหมด สิบสอง wave ด้วยกันนะครับ ก็คือเอาตัวรอดให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด เป็นเกมแนว Survive ที่เล่นเป็น wave มี สิบสอง wave นะครับ monster หรือเอเลี่ยนเนี่ยจะโหดขึ้นเรื่อยๆเนอะตอนนี้เราสามารถเลือกได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราอัพเลเวลมาหนึ่งเลเวลเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรหรือว่าจะ reroll ก็ได้แต่อันนี้ได้ damage ก็เอาไว้ก่อนละกันอันนี้เราได้ SMG นะครับ แล้วเรายังสามารถ reroll item หน้านี้ได้ด้วยนะ ว่าแบบไอ้ pistol นึกว่า SMG เกือบซื้อแล้ว ขอ SMG เอ้ย อันนี้ดีอะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกัน มันคือยิงทะลุนะอันเมื่อกี้ item มีค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้ในการติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่อยากอธิบายปื้ดเดียวทีเดียว เพราะว่าแบบเราเองจะเออนะครับ เราจำไม่หมดหรอก แต่ว่าหน้างานนี้เราจำได้นะครับ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอ่านสคริปต์เท่าไหร่ ฝึกเป็นคนนัวๆ จำแค่แบบ pattern บ้างอะไรเงี้ย <laughs> มา นี่นะ แล้วก็อุ้ย เมื่อกี้มีต้นไม้นะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมัน drop item ได้ด้วยนะ จากต้นไม้แล้วก็จากมอน แต่จากต้นไม้เนี่ยจะได้บ่อยกว่านะครับผมแล้วก็ในกระดานนี้เราจะมาเลือกอะไรระหว่าง range damage กับ attack นะ เราเลือก range damage นะครับ เพราะว่าปืนที่เราใช้อยู่เป็น SMG ค่อนข้างมี rate การยิงที่รวดเร็วอยู่แล้วนะครับผม อ่า ตรงนี้ อืม reroll ก็แพงก็เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ reroll แล้วก็โอ้ ล็อกไว้นะครับ อยากได้อันนี้มาก Gentle Alien Gentle Alien คืออะไรนะครับ Gentle Alien เป็นไอเทม อ่า accessory ไอเทมหนึ่งที่ชอบนะ คนอื่นอาจจะมองว่าแบบจำนวนเอเลี่ยนเพิ่มขึ้น มันจะไม่ดีแต่สำหรับเราดีนะ เพราะมันบวก damage แล้วก็บวก เอช พี ให้ด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มในการแลกมานะครับผม มันทำให้เราเนี่ยฆ่าเอเลี่ยนได้มากขึ้นเนาะ เพราะว่าจำนวนเอเลี่ยนมันเพิ่มขึ้น นั่นเอง มา เออ เอาดิ อย่าเข้ามาเด้อ ยิงเด้อ รู้สึกว่าเกมมันแหลกนะ สงสัยเปิดไอ้นี่ไว้เยอะ หน้า Google อะ แบบ หน้าเว็บ เดี๋ยวขออนุญาต จบเว็บนี้จะไปปิดหน้าเว็บแป๊บหนึ่งนะครับผม ค่อนข้างกวนใจพอสมควร ปึ๊บ ปิดทั้งแผงเลย นะฮะ โอเค มา กลับมาแล้ว ก็หน้ากระดานนี้นะ ยังไม่เลือกนะครับผม Melee Damage ก็ไม่ใช่นะ เอช พี Regenerate ก็ไม่โอเค ก็คือสรุปว่ารีจนตังค์หมดนะ เอาลักมาละกัน แล้วก็เอาอันนี้ Reload SMG มานะครับผมล็อกเอาไว้ ตาหน้าค่อยซื้อเพิ่ม ประมาณนี้นะครับ การเล่น อืม แล้วก็ reroll หาของที่เราแบบใช้จริง แล้วก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ตอนนี้ปืนสองกระบอกเริ่มจะไม่เพียงพอแล้วนะทุกคน ฆ่ามอนนี้ก็ต้องยิงแล้วใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะดู ผมรู้สึกว่าคิดผิดไปมากเลยเมื่อกี้ที่แบบ reroll เยอะ เพราะว่าอะไร reroll เยอะแล้วมันเปลืองเงินนะทุกคน เพราะมันไม่ได้การันตีไงว่าการ reroll เนี่ยมันจะได้ของที่เราต้องการถูกปะ มันก็เลยดูจะไม่คุ้มค่าในเลเวลแรกๆเท่าไหร่ ถ้าเน้นจำนวนอาวุธมันก็อาจจะแบบ kill มอนได้เยอะขึ้น ได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะโหดขึ้นได้ ถ้าเก็บ damage ได้แล้วก็มีอาวุธครบมือนะครับผม ด้วย challenge ด้วยแหละ เราสัญญากันไว้แล้วว่าคลิปนี้เราจะเล่น SMG only ใช่ไหม เราก็เนี่ย SMG เพิ่งออกมาสองกระบอกเอง อืม อย่าคิดมากนะ ค่อยๆเล่นนะ อ่ะ เราได้ SMG อีกหนึ่ง SMG อ่า มาเต็มเลยรอบนี้ มา สี่กระบอกแล้ว ก็จะเล่นง่ายขึ้นแล้วทุกคนนี่ บู๊ได้รวดเร็วขึ้น ยืนยิงได้เลยเนี่ย เดินยิงได้เลยปะ สบายขึ้น เห็นไหม ทุกคนมีปืนเยอะแล้วก็มี damage นี่เล่นง่ายขึ้นเลย แต่ต้องบอกตามตรงนะครับว่าตัว ละครเนี่ยมีผลต่อการเล่นกับหลายๆอาวุธมากนะ เพราะว่าอะไรบางตัวเป็นตัวละครที่ถนัดใช้อาวุธระยะใกล้นะครับ เขาจะบวก damage ระยะใกล้แล้วก็ลบ damage ระยะไกล เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะเอามาบิวเป็นตัวตีใกล้เลยนะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันถ้าเป็นการลงทุนเขาเรียกว่าขาดทุนตั้งแต่เริ่มอ่ะ เออ มันแบบไม่ได้เปรียบอ่ะ เออ อ่ามา อุ๊ย โดนยิง โดนยิงอยู่ โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะเลย เยอะเลย โอ้ย โอ้ย เอาว่ะ มันเอาว่ะ item อุ้ย ตายไหมอุ้ย เกือบตายทุกคน เกินปุยมุ้ย อันนี้เป็นตีใกล้เราไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ บวก damage แล้วก็ลบทีละ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยโอเคเนาะ ตีโลก่อน ทำไมเราไม่ได้เลนเนี่ย บวกหนึ่งเอง ไม่มี range damage เลย อ่ะ ได้แต่บวกหนึ่ง reload เอ่อ reload โอ้ย อ่ะ SMG มา SMG ครบ SMG โอเค ล็อกไว้นะ ตาหน้าเราได้ SMG สีฟ้าแล้วนะครับผม ลืมบอกไปว่าอะไร เกมนี้สามารถอัปเกรดของได้นะครับผม ไอ้พวกนี้อัพได้นะ ให้ปืนมันแบบเพิ่มระดับได้ อย่างนี้เป็นระดับสอง อันนี้ระดับหนึ่ง แล้วก็จะมีค่า status และพลังโจมตีที่เปลี่ยนไปนั่นเอง โอเค เรามาเล่นกันต่อ นี่ตอนนี้เป็นไอ้ปืนโหดแล้ว รัวมาก เห็นปะ นี่มันต้องอย่างนี้ดิ เออ คราวนี้เรามาเหอะ หน้าไหนก็ยิงแตกหมดนะฮะ เพราะว่าปืนเราค่อนข้างดีแล้ว แล้ว turn หน้าเรายังจะได้ SMG เพิ่มเป็นสีฟ้าสามกระบอกอีก เพราะเราจะ combine ให้ดูด้วยว่าเกมนี้มันผสมอาวุธได้นะครับผม แต่ต้องเป็นอาวุธเดียวกัน ที่เป็นระดับเดียวกันเพื่อจะข้ามขั้นนะ นี่ สบายเลยเห็นไหมทุกคน เราต้องเอ่อมีสติในการเลือก item ด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบเออเลือกซีซัวก็ โอกาสที่มันจะเป็นไปตามเอ่อแผนที่เราบิวไว้มันก็แบบเป็นไปไม่ได้นะ แต่ก็ สุดท้ายที่สุดนะมันอยู่ที่ดวงอีกต่างหากนะ เพราะว่าเกมนี้มันมี luck เว้ย ค่า luck ก็คือดวง ดวงมันจะทำให้เราอ่ะได้ของดีขึ้นได้ของถูกลงหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ได้ของที่ drop ตามพื้นอย่างเงี้ย มากขึ้น โอเค โอเค เวลกาละ รีไซเคิลไปนะ อุ้ย range damage บวกสามรีบเอาเลยนะครับ อันนี้ก็รีบซื้อเลยนะครับ อ่าเราก็ combine ได้นะนี่ อ่า เท่ากับเรามีปืนสีฟ้าสามกระบอก reload อู้ ได้ อีกแล้วนะครับผมเป็นห้ากระบอกแล้ว ขอมาอีกได้ไหม เฮ้ย สีฟ้านะครับผม เปี่ยมมากหกกระบอกตอนนี้โหดๆเลยทุกคน เดินล่าได้เลยนะครับ เพราะว่ายิงค่อนข้างแรงแล้วนะ นี่เป็นไง เดินล่าได้แล้ว สุดจริง หลังจากนี้นะครับก็ทยอยเก็บ ไอเทมที่เป็นโจมตีนะครับผม แล้วก็เป็น ส่วนของเปอร์เซ็นต์การโจมตีแล้วก็โจมตีระยะไกลเนาะ นี่ค่อนข้างสบายละ แต่ว่าถ้าเรา damage เท่านี้อยู่ในแมตช์ต่อๆไปมันก็จะยิงเบานะครับ แนะนำว่าให้เก็บ damage แล้วก็เก็บ ตีไกลพลังตีไกลไว้ เพื่อที่จะแบบไปบู๊กับ ตัวหลังๆ เพราะตัวหลังๆค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่แบบนี้ยิงอัด ยิงอัดไล่เก็บของด้วยนะ อัพเวล เพราะว่าถ้าไม่อัพเวลเงี้ยเราก็จะมีโอกาสที่จะแบบ ตีเบาลงได้ เพราะว่า เอ่อใน map ทุกด่านเนี่ยที่อัพไปอ่ะมอนจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่เราแข็งแกร่งมอนมันแข็งแกร่งขึ้นด้วย ตีโลนี่ range damage สุดจริง range damage สุดจริง ซื้อเลย เมื่อกี้ SMG ตอนนี้ตันหมดแล้วนะ ต้องหาสีฟ้าเหมือนกันเท่านั้นเนาะ โอเค มา ตอนนี้ยิงกันแรงอยู่นี่ ห้ามโดนตัวใหญ่ปาดเด็ดขาดเลยนะครับ ปาดแรงมากนะ คือตัวขาดได้เลยนะ เจอปั๊บรีบฆ่าเขาเลยนะ เนี่ยเห็นปะ ไอตัวจุดอะต้นเกมเขายิงแค่สามนะ damage แต่ตอนนี้เขายิงหกนะครับผม ก็คือมอนก็โหดตามเราไปด้วยเนาะ ไม่ใช่เราโหดขึ้นอย่างเดียวนะ แต่ชะล่าใจว่าซื้อของมั่วแล้วแบบเอาอยู่ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ เคยลองแล้วแบบว่าลองเล่นแบบ เอ่อหลับตาจิ้มของเนี้ย โอ้โห ไก่กาอาราเล่เลยทุกคนแบบมั่วซั่วมั่วตัวเลย มา ค่อนข้างเล่นง่ายแล้วนะทุกคน เพราะว่ามี damage แล้วก็ปืนครบนะครับ สำหรับใครอยากลองเล่นเกมนี้นะ กดใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ แต่ว่าตอนนี้มาดูผมเล่นก่อน ผมจะชนะด่าน สิบสองไหมมาดูกัน โอเค มีเงินทั้งหมด สามร้อยห้าสิบแปด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องเก็บนะครับ Hit Chance ก็เอานะครับผม ก็ damage ลดระยะอันนี้ก็โอเคนะครับผม เราไม่ได้ต้องการระยะอยู่แล้ว เราต้องการเน้นสาดกระสุนนะครับ ล็อกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ missile กัน เพราะเราเน้นเน้นสายยิง เนาะ แล้วก็ต้องเอา damage เพราะว่าอะไร SMG เนี่ยเขาเป็นอาวุธที่เป็นกลเบานะครับผม ถ้าเราไม่มี damage เนี้ยเราก็สู้ไม่ได้ แต่ข้อดีของ SMG คือเราไม่ต้องซื้อของที่ช่วยโจมตีเร็วหรือว่าระยะเลย เพราะเขามีระยะยิงประมาณปานกลางอยู่แล้ว แล้วก็ยิงค่อนข้างรัวทำให้เราสามารถคิว เอเลี่ยนได้ง่ายนะครับเนี่ยเคลียร์แป๊บเดียวหมดเลยนะครับเพราะว่า อีกอันนึงที่สำคัญเลยผมหาอันนี้ได้ครับแบนอ่า bandana อันนี้นะครับผมเป็นผ้าพันคอสีแดง ที่ค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันทำให้การยิงของเราอะทะลุไปอีกหนึ่งเป้าหมายด้านหลังด้วยนะ เก็บ item ได้ของฟรีแต่ขอของดีๆหน่อยนะขายทิ้งไปเยอะละเพราะว่ามันไม่ตรงสายที่เราวางกันเนอะเราวางไว้ว่าเราจะเล่น SMG only นะ SMG เท่านั้นมา เออเอาดิ เกิดกันมันดิยิงลาบหมดอะมา เออมาดิ เรียบร้อยตอนนี้มีเงินสี่ร้อยเก้าสิบนะคะโอ้ยนี่ของดีครับเก็บเลย damage สิบสองเปอร์เซ็นต์โอ้ยโคตรเจ๋งนี่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกคนผมยิงโคตรแรงตอนนี้มา เดี๋ยวเรามาหา item เพิ่มกันนะครับ ไม่เจอ item ดีๆเลยนะ หมดแล้วนะครับโปรโมชั่นอันนี้ยิงแล้ว bounce เนาะ แต่ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ <laughs> ยิงทะลุยังโอเคกว่า เพราะว่าอะไร เกมนี้เราไม่ได้ยิงเองครับ เรากดเดินแล้วมันยิงใช่ไหมการที่เราเอาสะท้อนมามันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับมัน ประโยชน์มันน้อยไหมแต่เราก็ยังไม่เคยลองนะเราเห็นคำว่าเบล มันก็คือแบบมันกระทบอะมันสะท้อน ก็เลย คิดว่ากับเกมนี้มันน่าจะ ไม่ค่อยมีผลแต่ว่าเดี๋ยวไว้จะลองนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ตังค์มันก็ไม่พอแล้วเราก็ไม่ได้ล็อกไว้แล้วด้วย นี่ นี่เป็นไงล่ะ คีบ่อยอยู่นะครับหลังจากได้ item คีเมื่อกี้มาก็ เสียงกริ๊งกริ๊งเป็นระฆังวัดเลย เหมือนโมบายหน้าบ้านที่เป็นแบบ หลอดเมโลดี้อะที่ดิงติ้งติ้งอะไรเงี้ย โอเคมีเงินขึ้นน้อยมากเลยนะ รีโล คี damage เหรอเอามาก็ได้ เอ้าเงินไม่พออะ element ไม่ได้ damage range อ่ะโอเค เอส เอ็ม range damage ล็อกไว้นะครับเดี๋ยวจะมาซื้อ SMG อัพปืนกันตอนนี้ wave สิบเอ็ดแล้วนะครับ wave หน้าเป็น wave สุดท้ายแล้วนะตอนนี้เราเจอกับ ไอตัวใหม่ที่มันเป็นเอเลี่ยน ตัวนี้นะ คือยิ่งเรายิงมันมันจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะทุกคนก็ต้องรีบฆ่ามันนะครับผมพอมันวิ่งเร็วขึ้นไม่เท่าไหร่นะ damage พื้นฐานของมันค่อนข้างแรงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันพุ่งมาทีมันกัดเราแตกได้เลยนะครับเลือดยิ่งน้อยๆอยู่ไม่ได้เล่นสายที่แบบ เอาตัวเข้าแลกได้ขนาดนั้นก็อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะพยายามเน้น damage แล้วก็ เเก็บระยะให้ได้นะครับผมยิงไกลสักนิดนึง นี่ประมาณนี้ ยืนให้ได้รักษาระยะให้ได้เพราะว่ายิ่งยิงมันมันจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะ เนี่ยเห็นปะมันมาอย่างไวเลยเวลามันขึ้นบวกอะ โอเค เอาอยู่นะ อุ้ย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 ตัวน้องมันกัดเว้ย ตัวที่มีฟันอ่ะ มันค่อนข้างวิ่งเร็วและตีเร็วพอสมควรเลย เรามาลองอันนี้กันดีกว่า มันลด damage เดี๋ยวแต่เราจะดูว่ามันเป็นยังไง อ่า เพิ่ม damage โดนลดก็โดนเพิ่มได้โว้ย ลด range เพิ่ม damage ตอนนี้ยิงโคตรใกล้ทุกคน แต่ว่าต้องเข้าไปพุ่งอย่างเดียว นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นการ bounce ของมันไหม มันเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะกระดอน ซึ่งประโยชน์ของมัน เรามองไม่เห็นเลยเว้ย มันไม่คุ้มที่จะซื้ออะเอาดีๆ แต่เมื่อกี้ได้ฟรีก็เลยเอามาลองให้ทุกคนดูว่าแบบ เอ้ย การ bounce มันดีไม่ดียังไง แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันลดคุณค่าของตัวละครลงไปหน่อยอะ ตัวละครเราปกติอะมันไม่ bounce มันก็โหดแล้ว ถูกปะ แต่นี้พอมัน bounce ได้ มันก็แปลกๆอะ เพราะว่ามันไม่ได้ยิงตลอดถูกไหม ถ้าเดินไปเจอมอนมันถึงจะยิงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่เจออย่างเงี้ย มันก็ไม่ยิงเลยนะเว้ย อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน เหลืออีก สามสิบ วิ ด่านสุดท้ายจะเป็นด่านที่เวลา เอ่อ ที่เราต้องอยู่ในแมปเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ ก็คือถ้าใครบิวมาไม่ดีก็คือตุยเย่เลยนะ อย่างตาเนี้ยผมค่อนข้างบิวมาดี ก็โอเครอดนะครับผมเนี่ย damage ค่อนข้างเอาอยู่ ก็คือล่อนได้นะครับ เดินล่อนได้เลยแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้เงินไม่จำเป็นแล้วนะ เดินล่อนยิงอย่างเดียวได้เลย เพราะว่ายังไงก็ win แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตมันจะมีเงื่อนไขการเล่นอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็คือเล่น สิบสอง wave ชนะคือชนะเลยนะ นี่เรียบร้อยนะครับ รันบอร์ดนะครับ ชนะแล้ว โอเค challenge วันนี้สำเร็จนะครับผม กับการที่เราจะเล่น SMG ล้วนๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นตัวไหนนะครับผม ก็ก็คงเป็นตัวเรียงไปเนอะ เอ่อ เราเล่นตัวแรกไปแล้วใช่ไหม ตัว เวลราว ตัวต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ่อ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเล่น Brawler นะครับผม Brawler ตัวนี้น่าจะเป็นแนวแบบ เอ่อ ใช้อาวุธใกล้เป็นหลักนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน ใครอยากเล่นตามก็โหลดได้ใน Steam เลยนะ ตอนนี้เป็นตัวฟรีอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะเปิดเป็นตัว เอ่อ แบบเสียตังค์หรือไม่นะครับ แต่ก็สนุกดีเล่นเพลินๆได้ทั้งวันเลย เวลาไม่มีอะไรทำก็เข้ามาเล่นได้นะ แค่มีเน็ตแค่นั้นเอง แล้วก็มีพื้นที่ว่างในคอมพิวเตอร์ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน